สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามา ชมต้นมะนาวนะคะที่เราปลูกไว้เนาะ นี่ก็จะเป็นมะนาวนะจ๊ะมะนาวแป้นเนาะ นี่คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสองนาทีนะจ๊ะอันนี้กับมะนาวกำลังยุยุยุดกดกหรอคุณพี่ส้มเอ้ย เพื่อยังมาเอามาเอาเด้อ ไข่ไข่สามหน่วยสามหน่วยซาวหน่วยใช่ไหมนี่สามหน่วยซาว เด็ดน้ำก่อน้ำต้นเนี่ย อันนี้จะเป็นท้องหน้านั่นเป็นกรอบปาล์มนะคะกรอบปาล์มเนาะ ทรงนี้ก็สีเว้าภาษาบ้านเราเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่า <laughs> นี่มันหล่นที่มันเสียดายเสียดายคุณผู้ชมมองแบบมันหล่นทิมนี่ โอ้โหแบบงามงามมะนาวก็ได้เนาะ ปลูกแบบพอเพียงเนาะแบบมะนาวอัน พี่สันโครงการมะนาวเนาะเพื่อเอามาเฮอเนาะ ปลูกเป็นแบบมะนาวนี่มันเสียอายุยืนเขาปลูกเขาปลูกที่ท้อมันเสียอายุสั้นแต่ว่ามันจะดกกว่านะครับถ้าเขาปลูกแบบนี้มันจะไม่ค่อยดกเนาะ ที่เขาบอกว่าเนาะนี่คือมะนาวนะคะ อ๋อโพดโพโมมาแตงเนี่ยมะนาวก็ได้โพดโพมะโมมาแตงนะจ๊ะ มักนาวนี่จ้า เออโอเค อันนี้คือเป็นยอดอ่อนนะครับ เสื้อลาบเสื้อกอนมาละแซ่บแซ่บแต่คุณผู้ชมเอ้ย นี่เสียดายเสียดายเดี๋ยวมันมันตุกเลย เห็นแล้วบัดนี้เดียว ซื้อแต่มาหุงก็แซ่บแซ่บแต่ขาดแม่น้ำมีได้ได้เสือยำเสือแต่มาหุงก็ดี จะมะนาวก็เอื้อมพี่สังผมเอื้อไปติ๊ก มะนาวแป้นเพราะว่าโอ้มะนาวแป้นนะจ๊ะนะจ๊ะ โอ้ฮ้อนฮ้อน อันนี้จะเป็นต้นโมงแล้วก็ต้นอ่ำ กสมะม่วงกสนะคะมันจะเป็นไก่หงเพิ่นก็มาค้ามาข่าวเนาะเนาะ ดูน้ำปั๊มปั๊ม ไฟห้องมันก็เป็นไก่น้ำเทวได้อยู่นี่ต้นมะนาวมะนาวเลยนี่ค่ะเออ มะนาวของจริงนะจ๊ะ แบบไม่ได้ซื้อปลูกเองเลยนะครับนี่ก็จะเป็นสวนหญ้าเราจะยี่เป็นสวนหญ้าเนาะ ยำยำ ยำเลี้ยวเข้าก็จะเอางูมามัดตัวนี้ก็มัดด้วยเห็นผมถ่ายคลิปเนาะยำแล้วเข้านะคะแบบเข้าเกี่ยวแล้วเนาะสิพาแบบกันไปเลี้ยงงูอะไรแบบนี้งูก็กินหญ้า